โอ้โหแปดห้าเลยเหรอ อย่าเลย แค่นี้มันยังไม่ติดขีเลยเมื่อกี้ ผมไม่ค่อยชอบไปดิวันกายที่เป็นเล่นพวกเจฟเล่นเดลโลนอะ มัน มันน้ำน้ำส้มน้ำแดงไม่หลุดไม่หนุกอะมันลุ้นแล้วลุ้นอีกอะ โอ้ยปล่อยปล่อยไปเหอะรางวัลก็ไม่มีหัวแถวอะ นายติดได้ดีนะ แต่นายติดแล้วมันไม่โต้เลยนะสิ น้องโต้หน่อยน้อง แล้วก็เก็บโต้ไว้ก่อนนะ เนี่ยโต้ช่วงนี้เลย ขอโต้หน่อย เออโต้เบาๆโต้เบาๆ อย่าติดขี้เยอะ ขอลด damage ที่ไม่ได้ช่วยอะไรก่อน เออเบาๆเบาๆขอร้องเลย เบาๆนะ เบาๆเออเบาๆอีกสักสองทีไหม เออ ได้แล้วไม่ต้องโตแล้ว จริงมันต้องคุยกันก่อนเว้ย คือเราจะขออะไรเขาเราก็ต้องคุยก่อน เออเบาๆน้องเลิกโต้ได้แล้วน้องพี่ขอร้อง หรือว่าพี่ขอ น้องทากาพี่จะตายแล้วน้อง ขอตาบอดรัวๆได้ไหม ปล่อยขอร้องไง อย่าซ้ำกันเลย ไม่ไหวแล้วต้องกดฮิวก่อนเลยอันตราย เฮ้ย ตาบอดเว้ย หรือว่าช็อตนี้พี่ขอน้อง ขอ ติดคีทุกดอก บอกละกัน เออ แค่นั้นแหละ ผมทำได้แล้วคุณบอส ผมเป็นหัวแถวให้แล้ว พอดีตัดมาจากไลฟ์เนาะ ถ้าเสียงมัน รำคาญก็ขออภัยนะครับ คนบอกให้ตัดลงนะ ก็เลยเอามาลงให้ ครับ